หน่วยกู้ภัยสุรินทร์ จุดอำเภอลำดวน ขอความอนุเคราะห์ร่วมบริจาคชุด ppe เพื่อใช้ในการช่วยเหลือส่งผู้ป่วยติดเชื้อโควิด-19 ในตอนนี้ในหน่วยงานกู้ภัยยังขาดแคลนเป็นจำนวนมาก หรือช่วยค่าน้ำมันในการรับส่งผู้ป่วยติดเชื้อโควิด-19 กลับถึงบ้าน ขอเชิญร่วมบริจาคจากผู้มีจิตศรัทธา ร่วมสนับสนุนหน่วยกู้ชีพสุรินทร์ จุดอำเภอลำดวน หมายเลขบัญชี 611 034 7504 ธนาคารกรุงเทพ ชื่อบัญชี นายนรินทร์ มโนพร สำนักงานหลังใหม่ ตั้งอยู่ที่ข้างร้านสยามบล็อก อำเภอลำดวน ติดเส้นถนนสุรินทร์สังขะ ทางหลวงหมายเลข 2077 จุดสังเกตปั๊มพีที แยกไฟแดง โทรศัพท์ 065 293 7425 และ 088 130 7167 หน่วยกู้ภัยจุดอำเภอลำดวน ขอขอบคุณครับ